เนี่ยนะฮะ ก็ต้องมา ทบทวนดูกันให้ดีว่าสิ่งที่สำนักพุทธออกมาเนี่ยมันเป็นประโยชน์ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ฮะ
สองให้คนที่ออกมา
อืม
คัดค้าน
อืม
ทนายวรกรนะคนที่
อืม
คนหนึ่งเนี่ยนะที่ออกมาคัดค้านอย่างมากคนเนี่ย
ที่ เจ้าประจำก็คือมีชื่อนายกรณ์มีดีนะครับนายกรณ์มีดีเนี่ยเป็น สมาพันธ์ชาวพุทธแห่งประเทศไทยนะแต่ว่าพอสืบสาวไปก็พบว่าเป็นอดีตแกนนำนปชนะฮะปทุมและก็นนท์เนี่ยคนนี้เนี่ยขาประจำ
ที่ นายกรมีดีเนี่ยนะนายกรมีดี
นะฮะ
เนี่ย ไม่เป็นไรไม่ว่ากันความคิดเห็นแตกต่างในทางการเมืองนะเคยเป็นแกนนำนปชอะไรคนก็ว่ากันไป นะแต่วันนี้เนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับ วงการพระพุทธศาสนาผมต้องขยายความให้เห็น ก็เขาตั้งสมาพันธ์ชาวพุทธแห่งประเทศไทยขึ้นโดยตัวเองดำรงตำแหน่งเลขาธิการ
ครับ
การดำรงตำแหน่งเลขาธิการเนี่ยนะก็เปิด Facebook นะสร้างใบสมัคร ในการที่จะขยายสมาพันธ์ชาวพุทธเนี่ยออกไปให้ได้ทุกตำบล
อ่า
ทุกตำบลนะ
อ่า
กะขยายฐานทุกตำบลมีใครอยู่เบื้องหลังนะแม้ตัวเองจะประกาศอยู่ว่าโอ๊ย เขาไม่เกี่ยวข้องอ่ะก็คือวัดพระธรรมกาย
อืม
ออกตัวก่อนวัดพระธรรมกายเขาไม่มาเกี่ยวข้องนะ
อืม
นายกรมีดีเนี่ยเคย เรียกว่า อยู่ในเรื่องที่ เคลื่อนไหวครั้งสำคัญเนี่ยเรื่องนะครับ ก็คือตอนที่มีการสึก
พระรูปหนึ่งซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระโหรุนแรง
พระรูปหนึ่ง
ที่ออกมา
บวชเป็นมหา เปลืองข้าวสุกชาวบ้านอ่ะ
ออกมาพูดถึงเรื่องความให้เกิดความขัดแย้งกันระหว่างศาสนา
ถูกต้อง
นะฮะชื่อพระอะไรนะ
ชื่อ พระมหาพิชาติ
อภิชาติใช่ฮะตอนนั้น
บุญจันโทอะไรเนี่ยนะ
โพสต์เฟซบุ๊กโน่นนี่นั่นนะฮะโจมตีศาสนาอื่นจนสุดท้ายเนี่ย
ศาสนาอื่นคือศาสนาอิสลาม
นะครับ
และคนที่สร้างเครือข่ายความขัดแย้งระหว่างศาสนาอิสลามก็คือเครือข่ายของธรรมกายกับเครือข่ายส่วนหนึ่งที่อยู่ในมหาเถรสมาคม
นะฮะ
พยายามจะสร้างว่าเนี่ย ศาสนาอิสลามเนี่ยนะกำลังจะครองประเทศไทยแล้ว
อืม
และที่ผมบอกว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เคลื่อนไหวเรื่องพระพุทธศาสนาปกป้องพระพุทธศาสนาโดยสุจริตเนี่ยเพราะไปโยงเรื่องการเมือง
อืม
บอกพลเอกประยุทธ์บอกว่ารัฐบาลนะไปสนับสนุนศาสนาอิสลาม
สร้างข่าวปลอมขึ้นมาบอกว่านายกเนี่ยเปลี่ยนเนี่ยไอ้ที่แชร์กัน
ถูกต้องถูกต้อง
สะบั้นหันแหลกเนี่ยบอกว่านายกก็เปลี่ยนศาสนาแล้วไป
ทีนี้ การเคลื่อนไหวเนี่ยนะผมก็เรียนว่า พระมหาพิชาติเนี่ยก็ อย่างรุนแรง นะ
โอ้ตอนนั้นถือว่าเป็น ผม
คือเป็นพระเนี่ยนะมาบอกว่าคนต้องขัดแย้งกันเนี่ยก็ไม่มีความเป็นพระในพระพุทธศาสนานะเพราะ พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยนะ ให้ถือศีล
อืม
การให้ถือศีลเนี่ยอย่าไปคิดว่าศีลเป็นข้อเลย
อืม
ศีลเนี่ยความหมายที่แท้จริงก็คือการดำรงอยู่อย่างเป็นปกติของชีวิต
ฮะ
ปกติของชีวิตคือการไม่เบียดเบียนผู้อื่นทั้งกายวาจาใจ
อืม
เมื่อศีลเข้มแข็งแข็งแรงจิตจะยกระดับและวิวัฒนาการไปสู่จิตที่ เป็นพรหม
อืม
คือถือศีลแข็งแรงตายไปเข้าใจความตายก็อาจจะเกิดเป็นเทวดา
อืม
จิตที่ยกระดับขึ้นไปสู่ความเมตตากรุณา ยินดีต่อคนอื่นเมื่อคนอื่นได้ดีมุทิตาหรืออุเบกขาเห็นอะไรก็เข้าใจความเป็นจริงว่าเป็นไปตามกฎแห่งกรรม
อืม
จิตมันยกระดับที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่ต้องเกิดให้เป็นพระ
คือบางทีอย่าว่าแต่คนเลยนะพี่ต้อยมดแมลงเนี่ย บางทีเรายังไม่อยากจะไปนั่นเลยเพราะเรารู้สึกมันก็ไปทำลาย
ไม่มดแมลงเราจะไม่รู้เหรอชาติหนึ่งชาติใดเราเคยเป็นมดแมลงเราจะรู้ไงว่ามดแมลงนั้นไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เราชาติก่อน
นะ นะ
พระพุทธเจ้าบอกนั้นว่าทุกเกี่ยวจิตมันเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกันมาทั้งสิ้นเลยคุณเกิดมาเป็นล้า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 นชาติคือกลับหนึ่งนะเอาร้อยเอา0
อ่า
140ตัวไปคูณไปหารแล้วคุณคิดดูชีวิตคุณที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในความเสี่ยงนะ
แต่นี่เป็นพระแต่ไปบอกว่าให้ไปทำลาย
ทีนี้ ทุก
คนกับศาสนาอื่นโอ้โหนี่มัน
คนอื่นเขาจะคิดอะไรอื่นมันเป็นอีกเรื่องนึงก็สร้างความขัดแย้งขึ้นสร้างความขัดแย้งขึ้นเรียนแบบนี้สร้างความขัดแย้งขึ้น
อืม
พอสร้างความขัดแย้งขึ้นเนี่ยนะ ก็ ต้องสึก
อ่า
นายกรณ์มีดีเนี่ยทำไงครับนายกรณ์มีดีบอกว่า เห็นใจพระมหาพิชาติมาก จึง ต้องระดมทุน ช่วยเหลือ ให้บริจาคเงินมาที่ธนาคารไทยพาณิชย์บัญชีมูลนิธิเพื่อพระพุทธศาสนา สาขาเมืองทองซิตี้เซ็นเตอร์2ผมไม่บอกเลขบัญชีนะ แต่บอกเนี่ยมันมีหลักฐานชัดเจน เนี่ยอุ้มชูกันเป็นระบบ
อืม
และความหมายของคนที่พูดเรื่องศาสนาแตกแยกมาจากธรรมกายมาจากมหาเถรสมาคมบางส่วนมาจากพระที่บ้าคลั่งในความเป็นพระพุทธศาสนา
อืม
โดยไม่ได้เข้าใจเลยว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร
อืม
ตัวเองมาใส่ผ้าเหลืองบวชเรียนกินอยู่ร่ำเรียนประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานในการเป็นพระก็บ้าคลั่งในหน้าที่การงานในตำแหน่งที่วิ่งเต้นกัน
อืม
นั่นเป็นเรื่องที่บังเกิดขึ้นจริงไหมในสังคมพุทธ